กราบถวายความเคารพ พระมหาเถรานุเถระด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ เจริญพรยอดนักสร้างบารมี ลูกพระธรรมพันหัวใจไม่เกี่ยง เคียงข้างไปดุสิตบุรี และที่สุดแห่งธรรมทุกท่านนะ ในที่สุดพวกเราก็เดินทางมาถึงเป้าหมายสำคัญ zoom 15 ล้าน ในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศชัยชนะ ประกาศพระศาสนา แสดงปฐมเทศนาครั้งแรกของโลก จนได้ปฐมสาวกคือท่านอัญญาโกณฑัญญะ บรรลุอริยผล เป็นพระอริยบุคคล ขั้นพระโสดาบัน ท่านจึงได้ทูลขอบรรพชา แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานการบวชให้โดยพระองค์เอง เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา เป็นปฐมสงฆ์พระสงฆ์องค์แรกในบวรพระพุทธศาสนา ส่งผลให้พระรัตนตรัยครบองค์สามคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์บังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก ครั้งนั้นถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้โดยยากสี่เหตุการณ์ ได้บังเกิดขึ้นครั้งแรกในยุคพุทธกาล ในยุคปัจจุบัน เป้าหมายการอาราธนาคณะสงฆ์และเชิญชวนผู้มีบุญมาสั่งสมบุญ ทานศีลภาวนา ศีลสมาธิปัญญาและการเจริญพระพุทธมนต์ท่ามกลางความยากลำบากของวิกฤตการณ์โรคภัยไข้เจ็บที่กระจายความกังวลไปทั่วโลก แต่พวกเราก็สามารถเชิญชวนชาวโลก ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม ต่างๆประเทศ มารวมใจกันในซูมได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ตามเป้าหมายซูม 15 ล้าน ท่านทั้งหลาย หลวงพ่อธรรมชโยท่านเคยให้โอวาทไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2544 ว่า จะได้ที่สุดของทุกสิ่ง เพื่อเป็นเสบียงเดินทางไกล ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้น กำลังบุญบารมีต้องมหาศาล ต้องคิดก่อนทำก่อน คิดแล้วทำเลยทำเต็มกำลังให้เป็นอัศจรรย์ อย่างนี้จึงจะได้ที่สุดของทุกสิ่ง ที่ผ่านมาพวกเราทุกรูปทุกท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุ่มสรรพกำลังสติปัญญาความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถ จึงทำให้เป้าหมาย zoom 15 ล้านสำเร็จลงได้ ทางคณะทำงานซูมขออนุโมทนาสาธุการ ขอขอบคุณในความทุ่มเทของทุกรูปทุกท่าน และด้วยบุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกันนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่ใจชาวโลกโดยผ่านระบบซูม ขอให้ทุกท่านสมบูรณ์พร้อมด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย ให้ได้สร้างบารมีตามติดตาม มหาปูชนียาจารย์ อย่างสะดวกง่ายดายไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ